Sony Xperia 17 แก้ไขปัญหา Android 16 โดยเพิ่ม Modes ที่เป็นประโยชน์และเปิดโอกาสใหม่สำหรับการใช้งาน themobilecenter.com Sony ได้ปรับปรุงระบบปฏิบัติการ Android 16 เพื่อเพิ่มความสามารถใหม่ให้กับเครื่อง Xperia 17 ซึ่งเป็นเครื่องที่ได้รับความนิยมมากในปีนี้ การอัปเดตนี้มีผลกระทบต่อเครื่อง Xperia 17 และเครื่องในสาย Xperia 17 และ Xperia 16 ซึ่งจะได้รับประโยชน์จากการปรับปรุงนี้ การอัปเดต Android 16 จะเป็นการเพิ่มความสามารถใหม่ให้กับเครื่องของคุณ ซึ่งจะช่วยให้คุณสามารถทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และเพิ่มประสบการณ์ในการใช้งานเครื่องของคุณ การอัปเดตนี้มีขนาดประมาณ 1 GB และจะเป็นการอัปเดตผ่าน OTA Over the Air ซึ่งจะทำให้คุณสามารถรับการอัปเดตได้อย่างง่ายดาย แต่ก็ต้องใช้เวลาในการดาวน์โหลดและติดตั้ง ใน Changelog ของการอัปเดตนี้มีการเพิ่มความสามารถใหม่ที่เรียกว่า Modes ซึ่งจะช่วยให้คุณสามารถเลือกโหมดใช้งานตามความต้องการของตัวเองได้มีโหมด Recommended ที่แนะนำโดย Sony เพื่อให้ประสบการณ์ในการใช้งานที่ดีที่สุด เมื่อเลือกโหมดนี้คุณจะได้รับการตั้งค่าที่เหมาะสมสำหรับการใช้งานเครื่องของคุณรวมถึงการเปิดใช้งาน Side Sense ซึ่งจะช่วยให้คุณสามารถเข้าถึงตัวเลือกและคำสั่งต่างๆ ได้อย่างรวดเร็ว อีกหนึ่งความสามารถที่น่าสนใจคือ Screen Mirroring ซึ่งจะช่วยให้คุณสามารถแสดงหน้าจอของเครื่องมือถือได้บนอุปกรณ์อื่น โดยเชื่อมต่อผ่าน Cast ซึ่งเป็นความสามารถที่มีประโยชน์สำหรับการแบ่งปันเนื้อหาและการเล่นเกม หากคุณต้องการอัปเดตเครื่อง Xperia 17 ของคุณเข้าไปที่ Settings About Phone Software Update แล้วติดตามขั้นตอนการอัปเดตตามที่ระบุไว้ ข้อมูลเพิ่มเติม GSM Arena https://www.gsmarena.com/sonyxperia10 technology Android 16 update new 70152.php วันที่ 5 พฤศจิกายน 2568